สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับก็มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่ห้านะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็ ยินดีกับพี่ๆนะครับในรอบลาวกาชาดด้วยนะครับพี่ๆก็เมื่อคืนนี้มารอบเดียวเนาะต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ไม่มานะครับพี่ๆก็ลาวกาชาดผมให้ห้ากับเก้ารูดห้านะครับผลที่ออกหนึ่ง สาม เก้ากับศูนย์ ห้านะครับใครรูดห้านะครับเข้าไปที่ห้าศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ ส่วนสามเก้าไม่มีเนาะใครเอาเก้าไปวิ่งหรือไปรูดก็เข้าไปที่สามเก้านะครับรอบนี้ มาเด้งๆเลยนะครับส่วนดาวโจนส์ VIP ผมให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออกสี่ แปด สาม หก ห้านะครับ เราเน้นศูนย์ ห้าเรามาหก ห้านะครับอันนี้ไม่มานะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกติผมให้หนึ่งกับหกรูดหนึ่งไปนะครับผลที่ออกเจ็ด เจ็ด สี่กับห้าศูนย์นะครับอุตส่าห์เน้นหนึ่ง สี่เนาะมาเจ็ด สี่อันนี้ก็หลุดนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆ ก็มาแค่รอบเดียวนะครับก็ ยินดีกับพี่ๆนะครับถ้าใครตามลาวกาชาดเนาะก็มาสองวันติดแล้วนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเรามารับชมกันต่อนะครับ ลาวกาชาดนะครับผมได้นะครับพี่ๆสี่กับแปด สายรูดผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้านะครับเม็ดเดียวนะครับแปดสี่ศูนย์ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวทางนะครับดาวโจนส์ VIP นะครับ ผมได้สองแล้วก็แปดนะครับสายรูดผมให้ไปที่เลขแปดนะครับพี่ๆ สอง สาม สอง ห้า สอง หก แปด สอง แปด ห้า แปด หกนะครับเม็ดเดียวสอง แปด หก นะครับ ก็ค่ำคืนนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับสลับดาวโจนส์เนาะนะครับ แปด หก ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ที่ผมคิดคำนวณได้นะครับ เก้า แล้วก็สองนะครับ สายรูด ผมให้ไปที่เลขสองนะครับพี่ๆในสูตรเนี่ยเด่นมากเลยนะครับขอให้มาก็แล้วกันคืนนี้นะครับผม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามนะครับเม็ดเดียวสอง สอง เก้านะครับเนาะ ตัวเน้นผมให้ไปที่ เก้าสิบนะครับ สองสาม สองศูนย์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆแนวทางรอบดึกเนาะลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ปกตินะครับท่านใดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมหนังขายยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ